เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Roblox กับ map Blox Fruits นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวผลมังกรที่ rework มาใหม่นะครับ ก็ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะครับสำหรับ Blox Fruits นะครับก็ ก็มีอัปเดตใหม่ๆนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับในรอบเอ่อหนึ่งปีนะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะ วันนี้ก็จะมารีวิวผลมังกรนะครับที่เพิ่ง rework เข้ามาใหม่นะครับ เป็นผลมังกร ที่แบบเท่กว่าเดิมนะครับ ซึ่งผลมังกรที่ rework มาใหม่นะครับ ก็อ่าจะสามารถแปลงร่างได้สองร่างแล้วก็คือจะเป็นอ่านี่เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อยู่ไหนว่าผลมังกรนี่นะครับ ผลมังกรนะครับก็จะมีสองแบบนี่จะเป็นแบบเอ่อเอเชียนะครับ มังกรเอเชียมังกรจีนอ่ะแล้วก็เป็นมังกรของฝั่งอ่าพวกยุโรปหรือว่าฝั่งฝรั่งนั่นแหละเออ ฝั่งความเชื่อแบบพวกฝรั่งนะครับ ที่เป็นมังกรแบบว่าอ่ามังกรมีปีกนะครับ แต่ว่าของมังกรจีนเนี่ยก็จะเป็นที่คล้ายๆงูนะครับ ที่เหมือนเหมือนแบบแรกอ่ะ ที่มันเป็นงูอ่ะเออเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยในเสื้อเลย อืมก็ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ของน้องเปรมนะครับ ที่เคยมารีวิวผลด้วยกันนะครับ แล้วก็มาเล่นด้วยกันใน stream น้องที่รู้จักนะครับ ก็วันนี้ให้ ไอ ดี มายืม นะครับรีวิวผลมังกรนะครับ ก็ในอัปเดตใหม่ก็จะมีหมัดมังกรใช่ไหมที่ให้เราทำ เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเป็น อ่าหมัดมังกรอันใหม่นะครับ ใช่แล้วก็มีดาบอันนี้ใช่ไหมใช่ที่เป็นดาบดาบใหม่เนาะ ก็ผลมังกรนะครับ แล้วก็ rework พวกปืนพวกอะไรพวกนี้โคตรเท่เลยดูดิ พวกปืนนะมีปืนมีอะไร มีดาบก็เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรไปนะครับ แล้วก็พวกอ่าของอะไรพวกนี้ก็ไม่น่าเปลี่ยนไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วก็มีแค่พวกดาบพวกปืนแค่นั้นแหละครับโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าสู่การรีวิวกันนะครับ ก็เจ้าตัว skill นะครับก็คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีความแบบว่าอลังการขึ้นนะครับ แล้วก็ระยะค่อนข้างกว้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill หนึ่งก่อนนะครับ skill Z นะครับอ่า Heat Wave Cannon นะครับ นี่ ดูดิโอ้โห รู้สึกว่ามันแบบอลังการขึ้นนะครับ แล้วมันก็ใหญ่มากเดี๋ยวผมซูมสุดให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน ดูนะฮะ ดูดิ แล้วแบบเสียงเอฟเฟกต์อย่างดังอ่ะ ไม่รู้ว่าเสียงดังหรือเปล่านะในคลิปอ่ะ ก็ถ้าดังเกินไปขออภัยด้วยนะครับ skill Z ก็เป็นยิง beam เหมือนเดิมนะครับ นี่เราจะสามารถยิงได้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ชี้นะครับ แล้วเราก็ยิง นี่ดูดิโอ้โหโคตรอลังการอ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับ skill Z นะครับ ก็เป็น skill ยิงเหมือนเดิมนะครับ แค่เพิ่มความอลังการเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับ skill X นะครับ ต้องใช้กับคนนะครับ จะเป็น skill จับนะครับ ถ้าเป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันเก่าจะเป็น skill จับนะครับ อันนี้จับเหมือนกันป่ะ อ๋อ อ๋อ เป็นจับแล้วก็ทุ่ม เอ้ย ไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันทุ่มทุ่มตามเมาส์หรือเปล่านะ แบบว่าทุ่ม อุ้ย อืม ทุ่มแบบว่าตามเมาส์ของเรา เออ ผมเก็บ stack ไว้ก่อนเนี่ยดูดิ skill X อ่าลองให้ทุ่มมันไกลแค่นี้ อ๋อ ทุ่มตามเมาส์จริงด้วย เราสามารถลากลากทุ่มได้ใช่ไหม เออว่ะ ว่าจะให้ลงตรงไหนเฮ้ยอย่างนี้ก็ combo เลยอะดิ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูดูดูนะ ดูดูนะ นี่วิท่าอลังการมาก โอ้โห รู้สึกว่า patch เก่าเนี่ยจะจับลากเฉยๆหรือเปล่า ลากลงพื้นนะ แล้วก็ระเบิดใช่ไหมอ่า เอาไว้ combo ต่อ เออ อันนี้ก็น่าจะ combo ต่อได้เหมือนกันนะ เฮ้ย เท่เท่ โอ้ได้ damage อย่างแรงอ่ะ อุ้ย โหดอยู่นะ ผมว่า ต่อมานะครับ skill C นะครับ skill C ก็น่าจะเป็น อ่า เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการยิงรัวๆนะ แค่แบบอลังการขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนจะ โอ้โห ใหญ่ขึ้นด้วย อุ้ย เร็วขึ้นด้วย อุ้ย เร็วมากเลย อุ้ย แบบอลังการจัดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองใส่ใช้ใส่มอนดูว่ามัน damage แรงป่ะ เฮ้ย ไอ้ skill นี้ไม่ skill เป็น skill combo เลยนะครับ ก็คือใครที่เคยเล่นล่าค่าหัวนะก็จะรู้ว่า skill นี้เป็น skill เปิดเลยนะ โหแล้วแบบ โอ้โห อุ้ยอย่างสวยอ่ะ เนี่ยโหดว่ะ ต่อมานะครับเป็น skill V นะครับ ก็จะ อ่า คือจริงๆมันเป็น skill แปลงร่างแหละครับ แต่ถ้าเรายัง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรายังเก็บหลอดแดงไม่เต็มนะครับ เราก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนจะเดินแล้วติดไฟด้วยปะเนี่ย ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันทำให้อะไรเราตีแรงขึ้นตีไกลขึ้นเหรอ น่าจะประมาณนั้นนะ อ่ะ เราสามารถปิดได้นะครับ แล้วก็ skill F นะครับ ก็เป็น skill บินนะครับ นี่แล้วก็โจมตีได้ด้วยนะ เออ แล้วก็บินไปต่อเลย โอเค แล้วเรามาดู skill V นะครับ ตอนแปลงร่างกันดีกว่า เดี๋ยวผมอ่าเก็บ หลอดให้ครบก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาแปลงร่างแล้วดูกัน เออ แล้วก็ผมลืมในส่วนเรื่องของนะครับ อ่า การ rework มาใหม่เนี่ย มันจะมีเรื่องของการตีธรรมดาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก่อน ก่อนที่เราจะไปดูการ อ่า แปลงร่างกันนะครับ ก็นี่ มันจะมีการตีธรรมดาด้วยนะครับ คล้ายๆแบบเพิ่มเข้ามาใหม่เหมือนผลทีเล็กผลคิซึเนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ เป็นสามครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ แต่แรงนะครับ แรงมากนะครับ ที่ผมสังเกตดูคือมันแรงมากเลย นะครับ ถือว่าเป็นผลที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill แปลงร่างนะครับ skill V นะครับ แปลงร่างเลยโอ้โห เอฟเฟกต์อลังการแบบนี้เลย โอเค นับแปลงร่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หลอดจะไม่ลดลงนะครับ ถ้าเราไม่โจมตีนะครับ ก็คือหลอดเนี่ยจะลดลงก็ต่อเมื่อเราโจมตีนะครับ ดูดิ อุ้ยดูโคตรเท่เลย ทุกคน แบบนี้นะครับ เราสามารถกดตีธรรมดาได้นะ แต่ว่ามันจะ cooldown นานนะครับ มันจะพ่นไฟแบบนี้ เป็นแบบใหญ่ๆเลยนะ เนี่ยดูดิ โอ้แล้วโหด แล้วยังโหดอ่ะ นี่มาดูกันตีธรรมดาก่อนนะครับเป็นแบบนี้เลย เราสามารถกดอะไรได้บ้างอ่ะ กด spacebar ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ มันก็จะบินอย่างนี้ ก็ถือว่าบินค่อนข้างเร็วอยู่นะ เออ ถือว่าบินเร็วอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill แรกนะครับ เป็น skill Z นะครับ ดู skill Z กัน อ่า นี่เลย skill แรกนะครับ เป็นยิง โอ้ ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอนเรายังไม่แปลงร่างนะครับ แต่ว่าใหญ่ขึ้นเฉยๆลองกดค้าง อุ้ย ไอ้นี่หมุนด้วย ดูดิ อุ้ยอุ้ยชาร์จชาร์จโอ้ชาร์จแล้วระเบิด อุ้ย ไอยผมไม่แน่ใจว่า damage มันแรงกว่าเก่าหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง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 ดูนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองทดสอบดูนะครับ อ่ะกดกดเฉยๆ สี่พันเจ็ดสิบ นะครับ เดี๋ยวเราลองกดค้างแบบสุดดูนะครับว่า damage จะเท่าไหร่ โอ้ห้าพันสองร้อยแปดสิบหก อุ้ยก็ถือว่าแรงขึ้นเยอะอยู่นะครับ เออถือว่าแรงขึ้นเยอะอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ skill X นะครับ skill X skill ที่สองนะครับ เป็น skill อุ้ย หมุน อ๋อ กดแล้วจะหมุนอย่างนี้เลยนะครับ อ๋อ โอเค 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 ผมไม่แน่ใจว่าแบบเก่ามันเป็นแบบไหนนะ แต่ก็น่าจะคล้ายๆกันแหละมั้ง หรือว่าเป็นกรงเล็บ อุ้ยโห damage ห้าพันเลยเหรอ อุ้ย โหดจังอะ ต่อมานะครับ skill C นะ skill C skill C เป็นยังไง อู้ ฮะ เอาแค่นี้เหรอ ทำไมมันสั้นจังเลย What เดี๋ยวลองอีกรอบ เดี๋ยวลองอีกรอบ เรามาดู skill C กันนะครับ skill C มาแล้ว กดเลย อ๋อ จะเป็นแบบนี้นะครับ เอ๊ะ แต่ทำไมมันสั้นจังวะ ผมรู้สึกว่า หรือว่ามันต้องกดค้างเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ ลองดูอีกรอบ ลองดูอีกรอบ ผมยังไม่ค่อยจะเข้าใจ skill มันเท่าไหร่นะครับ ก็ เห็นมันอัปเดตมาใหม่ก็เลยอยากลองดูนะ อ๋อ ต้องกดค้างจริงด้วย โอ้ damage โคตรแรง อุ้ย แล้วเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยแล้วก็ใหญ่เลยนะครับ โอ้โหดโหดโหด โอเค ต่อไป skill F นะครับ skill F อ๋อ จะเป็นการหมุนแล้วเอาเอาศัตรูไปด้วยอย่างนี้ ถ้าเราปล่อยมันก็จะ โอเค โจมตีอย่างนี้นะครับ โอเค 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 ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะ cooldown มันค่อนข้างเร็วเลย นี่ ก็จะสร้าง damage อ๋อ ตอนหมุนอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกร่างหนึ่งดีกว่าครับ ก็ร่างนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกร่างหนึ่งกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกร่างหนึ่งนะครับ เป็นร่างอ่า มังกรนะครับ มังกรที่มีปีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกดดู แปลงร่าง เฮ้ย อ่า ผมไปลอง skill มาแล้วนะครับ ร่างปกตินะครับ มันเหมือนกันนะครับ อุ้ย แต่ว่า อุ้ย การเดินมีเอฟเฟกต์ที่พื้นด้วย อุ้ย โคตรเท่เลย โอ้ แม่งโหด อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองบินดู ก็พือปีกอย่างนี้เลย อุ้ย เรามีเอฟเฟกต์ด้วย อุ้ย เวลาตรงพื้นมีเอฟเฟกต์บินด้วย ดูดิ แบบว่าแรงไง แรงลม โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill skill Z ก่อนนะครับว่าเหมือนกันหรือเปล่า โอเค skill Z เหมือนกันนะครับ โอเค skill Z skill แรกเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ skill X นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill X กัน อ๋อ skill X อันนี้เปลี่ยนนะครับ เป็นการฟันกรงเล็บนะครับ อืมเป็นการฟันฟันฟันกรงกรงเล็บนะ คล้ายๆ ไอแบบ แบบเก่านะครับ เพราะแบบใหม่มันเปลี่ยนเป็นการหมุนใช่ไหมไอ้ร่างนั้นอะ ร่างมังกรจีนอะอ่าอันนี้เป็นการฟันกรงเล็บแทนนะครับ skill ต่อมา skill C นะครับ เป็น skill เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ร่างนี้ก็คือจะเป็นการโจมตีในวงนะครับ ก็คือเราไม่ต้องกดค้างนะครับ มันคือกดปล่อยเลยใช่ไหม อ๋อ หุยหุย skill นี้อลังการว่ะ ไหนๆเดี๋ยวเรามาลองดู ลองลองปล่อยตรงนี้ดูนะครับ ดูดิ อุ้ย โหด ต่อมามาดู skill F นะครับ skill F skill F อ๋อ เป็นหมุนหมุนอย่างนี้ น่าจะเป็นการจับคู่ต่อสู้เหมือนกันปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ ลองใช้ใส่บอทดูนะครับ อ่า แล้วก็ฟาดลง หุ้ย หุ้ย เท่เท่เท่เอฟเฟกต์ค่อนข้างเท่นะครับ ทำมาโหดอยู่ ทำมาค่อนข้างดีนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองลงอีกรอบนะครับ โอ้บินเร็วมากเลยอ่ะ อุ้ยคุมยากอยู่นะเนี่ย โอเค จับไม่โดนนะครับ ก็มีประมาณนี้ skill ธรรมดา อ่า ยิงธรรมดาก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน เฮ้ย อุ้ย เราสามารถกดพ่นไฟค้างอย่างนี้ได้เลยเหรอ อ๋อ สามารถกดพ่นไฟค้างได้เลย โอ้ย spam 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 นี่ก็สแปมเลยดิ ใช่ไหม โอ้ถือว่าโดยรวมค่อนข้าง skill โหดอยู่นะครับ ค่อนข้างเท่เลย ผมชอบนะ นี่ดิ ดูดิ เฮ้ย ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับ ในการอัปเดตมาใหม่ของผลมังกรนะ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ มารีวิวผลมังกรนะครับ ใครที่คิดว่าเท่หรือไม่เท่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะครับ เพื่อที่จะสามารถมาเล่นด้วยกันใน Discord นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ใครที่มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม